ฝึกโยคะไปแล้วครูบอกว่า engage กล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะนักเรียน หนูไม่มีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาให้มันเจอนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ใคร สวัสดีนะคะครูโนตค่ะ นุ่นฉี
เหมือนเดิม
เราก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูโนตจะพามาบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะหน้าท้องของนักเรียนนะ เราจะนอนลงไปที่พื้นเลยนะคะ ไปนอนลงไปที่พื้น โอเคกอดเข่าสองข้างชิดหน้าอกก่อนค่ะ ก็กลิ้งตัวไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเค งอเข่าเข้าไปหาอกไว้หลังจากนั้นนะคะเอามือสองข้างค่ะสอดลอดใต้ก้นอย่างนี้ เออนิ้วมือนะคะฝ่ามือวางลงไปที่พื้น โอเคหลังจากนั้นงอเข่าสองข้างเข้ามาหาหน้าอกค่ะ ชึบโอเค หลังจากนั้นนะคะ เวลางอเข่าเข้ามาหน้าอกตั้งขาขึ้นมานิดนึงนะ ให้มันเป็น table top อย่างนี้ เออนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นนะคะดูที่ท้องของเรานะคะกระดูกก้นกบของเราเราจะม้วนเข้านะชึบ เออ ผ่อนคลายหัวไหล่ผ่อนคลายคอ
เพราะเวลาม้วนกระดูกก้นกบไหลมันไปด้วย
อย่าให้มันไปค่ะเราต้องฝึกมันหลังจากนั้นหายใจเข้าค่ะค่อยๆเหยียดขาขึ้นไปบนเพดานก่อนอืมหายใจออกงอเข่าลงมาค่ะชึบแต่ให้มันตั้งอยู่อย่างนี้ เออปรับมือปรับเท้าได้นะเออคือปรับมือได้มือเนี่ยนะคะให้มันช้อนเลยเลยก้นไปเลยก็ยังได้เลยนะแขนเหยียดให้ตรงอย่างนี้ก็ยังได้เลยโอเคอ่ะเอาไหมหายใจเข้าเหยียดขาขึ้นหายใจออกงอเข่าลงชึบหายใจเข้าเหยียดหายใจออกงอให้รู้สึกหน้าท้องนะคะสูบท้องเข้ารู้สึกใช่ไหม
อือฮึ
เออห้า ยกงอสี่ อย่าให้หลังแอ่นนะคะสาม ถ้าหลังแอ่นแล้วเราจะปวดหลังสอง ค้างไว้ค่ะเหยียดห้า เหยียดไว้เออสี่เออค้างสามสูบท้องลึกๆสอง หนึ่งค่ะงอเข่าสองข้างชิดอกกอดเข่าค่ะปล่อยมือ เออค่ะกลิ้งกลิ้งค่ะ หลังจากนั้นค่ะเอามือสองข้างสอดลอดใต้ก้นอีก ชึบ งอเข่าขึ้นมาค่ะสี่สิบห้าองศานะคะอย่างนี้นะสูบท้องเข้าไปดีๆค่ะชึบ ให้ทำความรู้สึกว่าเรากระดูกซี่โครงเรานะคะเราสูบเข้าไปด้วยนะแล้วก็ดึงกระดูกซี่โครงลงไปหาท้องหาสะดือ หายใจเข้าเหยียดขาสี่สิบห้าองศาค่ะลดลงไปชึบ อย่าให้หลังแอ่นนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหยียดขาลงไปต่ำอย่างนี้ แล้วหลังของเรามันแอ่นขึ้นมา ให้ยกขึ้นมาค่ะ อย่างนี้นะ หายใจออกค่ะงอเข่าเข้าไปหาอก หายใจเข้าเหยียดชึบห้า เออ อย่างนี้แหละค่ะ เหยียดสี่ เออ ดึง สาม ผ่อนคลายเท้าก็ได้นะเธอ ไม่ต้องงุ้มขนาดนั้น <laughs> สอง ดอกงุ้ม งุ้มเท้าอย่างกับสังกะตัง <laughs> หนึ่ง
ไม่รู้จะ พอยหรือจะงุ้มดี <laughs> เดี๋ยว
กี่ครั้งแล้ว
ห้า
เอาไปอีก หก ชึบ เจ็ด ค้างไว้ค่ะ สูบท้องเข้าไปลึกๆ ห้า อือฮึ สี่ ผ่อนคลายหัวไหล่นะ สาม สอง ถ้าใครไหวนะคะ ลองโก่งหลัง ม้วนหลังขึ้นมา เออ มองไปค่ะที่ปลายเท้า ห้า แต่ยังสูบสะดืออยู่นะ สี่ สูบท้อง สาม สอง อย่าสั่น หนึ่งค่ะ ลดลง กอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งตัวไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา
บอกหนูหรือบอกนักเรียน
บอกทุกคน เซตที่สาม มือสอดลอดใต้ก้น เหยียดขาขึ้นไปบนเพดานค่ะ ชึบ <laughs> สูบท้องเข้าไป สูบกระดูกซี่โครงเข้าไปค่ะ หายใจเข้าลดขาลงไปค่ะ สี่สิบห้า องศา หรือว่า สามสิบ นะคะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ เวลาลดขาลงนะ หายใจยกกลับขึ้นมาค่ะ หนึ่ง ลดลงค่ะ ยกกลับ สอง ไปเบาๆค่ะ สาม หายใจเข้าลง หายใจออกขึ้น สี่ อีกสามรอบ ห้า หก ลดลงค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ค้างไว้นะ ห้า หายใจ สี่ สูบท้องนะคะ อย่าลืม สาม อย่าให้หลังแอ่นนะ สอง โก่งหลังค่ะ ม้วนลำตัวขึ้นมาตามองตามปลายเท้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลดลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งตัวไปมาซ้ายขวา รู้สึกถึงหน้าท้องหรือยังคะ กลิ้งไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ งอเข่าเข้าไปหาหน้าอกค่ะ ยืดแขนสองข้างขึ้นไปบนเพดาน เพดาน เออ เหมือนตอนเราทำโครโพสค่ะ หรือว่าบากาสนะ พยายามดึงเข่าค่ะ เข้ามาหาแขน ต้นแขน แล้วก็ยืดแขนขึ้น ยืดแขนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค้างไว้ ห้า เออ สี่ ดีค่ะ ดึงเข่าเข้าไปหาจักแร้เรื่อยๆเลยนะ สาม แล้วมือเนี่ยค่ะ แล้วก็ผลักขึ้นไปบนเพดาน สอ หนึ่งค่ะลดลงกอดเอามือค่ะประสานกันไว้ หลังจากนั้นค่ะวางไว้ใต้ศีรษะค่ะหลังศีรษะเออ งอเข่าชิดอกไว้นะคะหลังจากนั้นค่ะยกลำตัวขึ้นมาค่ะชึบ เออหลังจากนั้น ค่อยๆค่ะเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ เออบิดตัวค่ะเอาศอกซ้ายไปหาเข่าขวา หายใจเข้ากลับมาหายใจออกเปลี่ยนข้างดีค่ะ กลับมาเปลี่ยนหนึ่งกลับมาเปลี่ยนค่ะ กลับมาเปลี่ยนสองกลับมาเปลี่ยน กลับมาเปลี่ยนสาม ดีค่ะ กลับมาเปลี่ยนสี่ ดีค่ะ เปลี่ยนกลับมาค่ะห้า ลดลงค่ะกอดเข่าชิดอก
ตาลายเลย
ถ้าเมื่อกี้มันจะหนักนิดนึงนะคะถ้าเราไม่ ถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าทำได้มันก็จะดีนะครับเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเยอะมาก หลังจากนั้นค่ะยกขาสองข้างชี้ขึ้นไปบนเพดาน ยืดแขนสองข้างขึ้นไปบนเพดานค่ะหลังจากนั้น crunching ค่ะค่อยยกหน้าอกยกหัวไหล่ขึ้นมาพยายามมือไปแตะที่ปลายเท้าแล้วก็ลดลงยกกลับขึ้นมาสิบดีค่ะ เก้า แปด เจ็ดสูบท้องหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลดลงกอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งตัวไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคลดลงค่ะเอาแค่นี้นะคะ มีไม่กี่ท่านะคะถ้าเราไปฝึกให้เป็นประจำมันก็จะสามารถสร้างเสริมกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้นะพอฝึกเสร็จแล้วนะคะมายืดหน้าท้องออกนะคะ ขาสองข้างกลางเท่ากลางเท่าสะโพกค่ะให้ส้นเท้าไปแตะที่ก้นได้ยิ่งดีนะมือจับข้อเท้าได้ยิ่งดีค่ะถ้าจับข้อเท้าไม่ถึงเอามือวางไว้ที่พื้นหลังมือหงายขึ้นฝ่ามือวางลงหายใจเข้าค่อยๆยกก้นขึ้นค่ะเป็น half wheel ค่ะครึ่งสะพานโค้งให้ออกแรงนะคะม้วนกระดูกก้นกบชี้ขึ้นไปบนเพดานเออเดินหัวไหล่ค่ะให้หัวไหล่อยู่ใต้หน้าอกนะ ดันคางเอ้ยดันหน้าอกขึ้นไปหาคางค่ะยืดขึ้นยืดขึ้นส้นเท้าวางพื้นแน่นๆนะคะค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะลดลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะกลิ้งตัวไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา ดีค่ะค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวมีไม่กี่ท่า นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ